โอเคมีคนมากับเรา รอบนี้กูเห็นตัวเดียว วิ่งขับขั้วมาเลยด้านขวา ไม่ใช่ตัวเดียวสามตัวสามตัวสามตัว วิ่งมากับเราเป็นสามตัว กูว่าลงที่เราชัวร์เลยสามตัวนี้ไม่สามก็มากกว่านั้นไม่แน่ใจแต่เมื่อกี้กูเห็นสี่จริงนะแต่ที่เท่าที่นับดูมันไม่ใช่สี่มันมากกว่าสี่ เพราะว่ากูยิงไปแล้วสองตัวยิงไปตัวหนึ่งใช่ปะ ไอตัวไอเคตอนแรกน่าจะบอท โอเคมีคนมากับเราเลยกดหัวแม่งเลย ลงข้างหน้าเนี่ยข้างหลังไม่ไปละ มี เห็นตัวเดียวนะสองตัวไปไหนไม่รู้ ลงช้าหญิงอยู่ข้างหลังเลย ลงช้ามากเราหาปืน แม่งเนี่ยเห็นตัวเดียว ลงละบนเขาข้างหลังแถวนี้ วิ่งเข้าวงวิ่งหาเราอยู่หาปืนหาปืนหาปืน ไม่มี โอเคได้เวกเตอร์ พี่เอาเลยนะ ไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วอะ หาย เฮียแล้วหายหาไม่เจอ ไปไหนแล้วไม่รู้หญิงหาไม่เจอ แต่เห็นจริงว่ามีแต่อยู่ไหนอะทีเนี้ยอยู่ไหนอะ หายแล้วหญิง หาไป หาไม่เจอแล้ว แต่มีตัวหนึ่งอะ M4 อยู่นี่ก็คือหญิงเอาฮาวนะ ติ๊กมี M4 อยู่เหลือ มีตัวนะหญิงแต่ไม่แน่ใจว่าไปไหนแล้วหาไม่เจอ PKS ว่ะ ไม่เอาแล้วกัน แม็ก40เหลือไม่เทพเก็บไว้ให้ ระวังนะหญิงเห็นก็เห็นจริงนะ มันลงแถวข้างหลังแต่หาไม่เจอว่าอยู่ไหน ไม่เจอจริง โอได้แล้วใช่ปะ รู้สึกบ้านนั้น MBF4 เหลือ2กระบอกเลยนะน่าจะเหลือ2กระบอกเลยแต่ว่าพี่เอามากระบอกเดียว40ยังมีให้อยู่นะแต่ว่าไม่เทพตอนนี้หน่วยว่าไม่เทพ เราความอิ่มก็ได้ แต่ความระวังคนนะเนี่ยมึงวิ่งซ้ายกูวิ่งขวาเลยยาวๆไป กูยังไม่มีเกาะเลยนะ กูยังไม่มีเกาะเลยไม่มีจริงๆ ขอฟังข้างบนเฮ้ยได้เกาะแล้ว สวย ได้เกาะแล้วเว้ย ทิ้งมาเอาแม็ก40มา เอาวะทิ้งแล้วไม่เอาอ่ะโอเค แม็ก40อยู่บนสี่หมู่อยู่บนบ้านนะ ไม่เทพไม่เทพ ใช้โฟเหลือนะ เดี๋ยวไม่ให้ ยาน้ำน้อยว่ะ เพื่อเอ็ดเพื่อ5 อันแบนเดด5 อันยาน้ำ1 1เป็น6อ่ะ เอา AR เหลือนะ AR เหลือ ยาน้ำไม่มีว่ะ หมดแล้วมั้งเข้าวงแล้วกันเออยังไม่หมดนี่ว่ะเหลือหน่อยฟาร์มไม่หมดหญิงเหลือ2-3 หลังตรงนั้นฟาร์มไม่หมด เดี๋ยว หญิงไม่มีพี่ไม่มี scope ไกลเลยนะมี holo กับ red dot ตอนเนี้ย หญิงพี่ขอฟาร์มไม่ตรงนี้ไม่ฟาร์มเลยอ่ะสี่หลังเนี้ยขอฟาร์มแป๊บนึง เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยคุณโอเคพี่มีคุณสี่ละเล่นได้แล้วสวยสวย ไม่ฟาร์มจริงด้วย เฟิร์สเอ็ด7 อัน bandage 20ยาน้ำมี1 1ไป หญิง คือตัวโอเค ไหนวะนะ ถ้าเป็นบอทจริงนะถ้าไม่ใช่บอทเต๊ะ กูไม่เห็นกูขึ้นมา เพื่อพี่มี7 อันจะเอาปะ เอาไป เดี๋ยวนะ red zone ตกนะหญิงดู red zone ตกดิไม่ใช่ของเรานะอันนั้นเฮ้ยเฮีย ไปเลย หญิงดู red zone ตกนะเว้ยมันใกล้ที่เราฟาร์มเมื่อกี้มากเลยอะแต่ว่ามีคนเว้ย ว่าอยู่มีคนลง มีคานะแต่ตกมีคาอยู่แต่เราไปดีกว่าช่างแม่ง แต่ว่ามีคนเว้ยคำปองมีคน มันไม่ลงกับเราเว้ยมันกลัวมั้งเห็นเราลง2 คนแต่กูเห็นมันตัวเดียว เห็นวิ่งกลับมาเรามากับเราเลยตัวเดียว ไปไหนไม่รู้หาไม่เจอ แต่ว่าที่กูหาปืนคือหายไปแล้ว ไม่อยากลงหลุมเลย ลงไปเถอะหาของต่อ ได้ยาน้ำเพิ่ม ผมวงเอาวงไปนู่นนะ เหมือนเราเล่นดมหมอกเลยนะตอนเนี้ย ทั้งที่กูไม่ให้อยากดมหรอก M4 หรือก็ M4 หรือก็บอง ไม่คอมเพลนทนายไอ้คอมเพลน AR ให้ยังวะยังไม่หว่าเราไม่ให้ก็ได้ ฟาร์มแล้วนี่หว่า เอ๊ะยังไม่ฟาร์มวะยังอีเหี้ยคุณ8เหลือ คุณ8ไม่ได้เก็บนะคุณ8อยู่ตรงไหนวะแถวๆนั้นอะ แถวกองนั้นอะที่ไม่ได้เก็บนะกระเป๋ากูเต็ม ตรงนี้มีคลิปตรง กับคอมเพล AR อยู่ด้วยกันทิ้งไว้ให้ละมาเอาด้วยแล้วกัน มีคนขับรถมา หน้ากู รถไอเนี้ย รถอะไรสักอย่างอะ ขับยาก่อน รถไอเนี้ยรถที่มันขับช้าๆรถเที่ยอะไรวะ มันจอดบ้าน จอดบ้านโซนนี้ไม่รู้หลังไหนโซนมาร์คเหลือง ไม่รู้หลังไหน เวสป้าจอดมาละสัตว์ ไม่จอดวะขับยาวเลย ขับเวสป้ามา โอ้โหยาน้ำไม่มีด้วยคือแบบ ไม่เห็นแล้ว ตรงคอมเพลนเก็บมายังอ่ะทิ้งไว้ตรงนั้นอ่ะ หญิงบ้านในบ้านมี เห็นหัวอยู่มันดัก ฟังไงดีอ่ะ หญิงมียาน้ำเยอะปะ ขอบ้าง ผมไม่มีเลยนะสักกระปุกอ่ะโอเค thank you วิ่งออกซ้ายยาว ตรงบ้านนั้นนะมีที่เหลือไม่รู้ บ้านนี้มีไหมไม่รู้ไม่ได้ดู เมื่อกี้มีอยู่เว้ยเมื่อกี้มันจอดแต่มันออกไปแล้ว โอ้เอ็ดป้องตายอ่ะ เว้ย10 อันแล้วเนี่ย มีรถตุกๆว่ะ เราขับเราจะรอดไหมวะ แป๊บนึงนอนปั๊มยาน้ำหมด ต้องใช้แล้วมั้งเนี่ย ไม่อยากใช้เลย ข้ามสะพานไหม ข้ามสะพานฝั่งนู้นดีกว่า ไปแถวรูน ไอ้สัตว์ กูว่าเราแตกหมดอ่ะ กูว่าเราแตกหมดนี่แหละเออ มีคนที่แตกเลยแถวเนี้ย เฮ้ยมันขับยากนะเนี่ยเหรอวะถามจริง ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็เดี๋ยวข้ามสะพานตรงนี้ทีนึง อีกถูกบอกว่า สะพานเปิดเลยหมดเลยจ้า เพราะว่าสะพานมีคน สะพานเนี้ย เดี๋ยวกูจะข้าม แล้ววงเจ็บมาก โอ้โหอย่าคว่ำอย่าคว่ำกูขอร้อง ไม่รู้ว่าคว่ำไหมไม่ใช่ไม่คว่ำนะไม่รู้ว่าคว่ำไหม ไม่เคยขับเลยซัก จริงที่กูไว้นะกูไม่ปั๊มยากูขับยาวเลยนะ เฮ้ยมีคนไอ้เหี้ยไม่พร้อมเว้ยไปแล้ว คนด้านขวา เห็นไหมวิ่งอยู่เห็นไหมเห็นไหม อยู่ในบ้าน ผมจอดตรงนี้ให้ ขอปั๊มยาก่อนขอปั๊มยาก่อนกูขอปั๊มยาก่อน พร้อม น็อก เพื่อนอยู่ไหนวะ เออ ขอยาน้ำหน่อยเพื่อน เฮ้ยยาน้ำเพียบเลย มาเก็บเอาแล้วกันเนี่ยคอมเพล AR ศพก็มีอีกอันหนึ่ง มีคนมา ไหนวะ ไม่เห็นเดี๋ยวขอขึ้นไปดูหน่อยไม่เห็นไม่เห็น เห็นแล้วหลังหิน ตายเลย ไม่เก็บของแล้วกันเนาะเข้าวงต่อดีกว่าเพราะว่าตรงนั้นมีคนจริงๆด้วย ซ้ายขวามีหมดอะตอนเนี้ย ไม่สนใจอะไรละ เข้าวงอย่างเดียวตอนเนี้ย วงเข้ายาก ซ้ายใกล้มากเลยว่ะเฮ้ยซ้ายโอ้โหซ้ายตายซ้ายหน้าแจมนี่เหี้ยแต่ขวาไม่เอาขวาเยอะ เห็นแล้วซ้ายเห็นแล้วบ้านหลังนี้ เอาขวาเอาซ้ายก่อนดีวะไม่รู้ซ้ายอยู่บ้านหลังนี้เลยหลังนี้เลยแต่ขวาอยู่ไหนไม่แน่ใจ วงบีบมาด้วย เอาซ้ายแล้วกันกูว่าเอาเลย เราอาจจะแตกนะซ้ายถ้ามีสักสองตัวนอกวง ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้อยู่แถวเนี้ย ไปไหนแล้ววะ ข้ามน้ำไปแล้วเหรอ ไปไหนวะหาไม่เจอหญิงหาไม่เจอ ยังไม่ซ้ายยังไม่ข้ามน้ำแน่นอนแต่อยู่ไหนอะ ถ้าเราข้ามไปเราแตกนะ ไม่อยากข้ามเลยเฮ้ย ข้ามก็ข้ามวะว่าเราแตกหมดอะ เฮ้ยสะพาน วิ่งข้ามสะพานอยู่ตัวหนึ่ง เหี้ยเราแตกแน่นอน วิ่งข้ามสะพานอยู่กระโดดกระโดดยิงเอ้าไม่กระโดดนะว่ายได้ดีกว่า สะพาน วิ่งอยู่ แต่ขวาเนี่ยด้านขวาเราอยู่ไหน ขวาวิ่งข้ามสะพานเหมือนกัน ขวาวิ่งข้ามสะพานเหมือนกัน พี่คิดว่าเราน่าจะเอาซ้ายก่อนไม่ต้องสนใจอะไรเลยวิ่งตรงๆขึ้นไปเลยขวามีซ้ายมี สะพานทั้งคู่เลย40 วิ วงไม่ก็บีบเร็วเกินไอ้เหี้ย ตานี้กี่นาทีเองวะ ซ้ายพี่ไม่เห็นอันนี้พี่ไม่เห็นอะไรนะซ้ายขวาอยู่ไหนไม่รู้นะแต่มีทุกที่ แต่ข้างหน้าเราอะไม่มีเฮ้ยขวาใกล้ ขวาวิ่งแถวนี้วิ่งขึ้นไปแล้วขวาวิ่งขึ้นไปแล้วซ้ายไม่รู้อยู่ไหนไม่แน่ใจ มันไม่เห็นเรา อ่านคนปะล่ะถือ AK รอแล้วเนี่ย นะ ตัวเอ็ดยังเหลืออยู่เลยกูไม่เอาแล้วสโมกดีกว่า ขึ้นด้านซ้ายแหละพี่คิดว่าซ้ายน่าจะมีคนนะแต่ขึ้นไปขึ้นด้านซ้ายดีกว่าขึ้นเล่นง่ายกว่า เนอะ บนเขามีคน เขาขวามีแล้วกูเล่นไง กูควรเล่นไงดีขึ้นไปงัดมันไหม งัดแม่งเลยสัส เขาขวามี แต่มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆอยู่นู่นไกลๆเลยแต่มีไม่มีที่ถีบเลย มีคนขับรถมา ไหนวะ ขับอยู่ไหนวะ สวย พี่เข้าซ้ายอีก ตายเลยสวย เก็บของเก็บของ ยาน้ำไอสัตว์ยาน้ำกูได้แล้วไอ้เหี้ย มีคุณ8ศพนี้นะแล้วก็ AKS เก็บสโมกไปเยอะๆจะได้สโมกอะสวย ระเบิดจะ2ลูกนะ วงบีบแล้วต้องเข้า เก็บไป พี่นอนเฮ้ยขอปั๊มยาแป๊บนึง พี่มีแฟร์กัน2ลูกอ่ะ กูจะยิงเมื่อไหร่ ยิงเอาเพื่อเดชไหมเหลือ7พี่มี2ลูก เฮ้ยขอยิงอยากยิงสักลูกตรงนี้ว่ะ เล่นแม่งเลยมี2ลูกจริงเอาไปก่อนลูกหนึ่ง เดี๋ยวลูกหนึ่งไปเข้าวงต่อ มันคิดว่ามีคนตรงนี้อะที่จริงล่ะเราเข้านานแล้วสัตว์เดี๋ยว จอดนี้ไม่ได้นะ จอดนี้ไม่ได้นะอันเนี้ย กดไงอ่ะ กดไงอ่ะ ทำไมไม่มีให้กด ตั้งแม่ง เฮ้ย นอนอยู่ นอนอยู่ มุมนั้นเลย เห็นตัวเดียว ตรงนั้นไม่เห็น ไปด้วยดิวิ่งซ้ายอ่ะ พ่อมึงตาย โอ้ กูว่ากูตาย ตกลงไปกูตายเลยเนี่ย โอ้โห ชุบกูไว้แล้วกัน มาแล้วหญิง เฮ้ยไม่ได้หญิงชุบกูด้วยไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยไม่ตายว่ะ กูโดดต่อเนื่องเลยเมื่อกี้ไม่โดดต่อกูตาย มันรู้แล้วนะว่าเรามา อยู่กลางวงเลยปั๊มยาแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็นปั๊มยาอยู่ โอเคพร้อมไปแต่มึงรอกูก่อนได้ป่ะกูจะขึ้นเขาขึ้นช้ารอแป๊บ ขึ้นไงวะนะ นี่ เย็นมาก ไม่ให้หลวดต้องยิงอะดอก ใครจะไปรู้ เฮ้ยหญิงแฟนกันก็เหลืออีกลูกหนึ่งว่ะก็มี3นัดว่ะ น็อกหนึ่ง ตัวละเหลือ2 2 2 3ตี้รวมเรา น็อกหนึ่ง หญิงยาน้ำพี่มี7 กับ 11แบ่งไหม โอ้ หญิงกูยังไม่เห็น ต้นมาต้นนี้หญิง ต้นนี้ อ้าวตายเลยตายเลยไม่ใช่ตรงไม่ใช่ตรงหน้ากูนะต้นอยู่เดินล่างอ่ะ ตาคลิกใหม่ต้นนี้ คลิกไม่ติด ต้นนี้ ตรงนั้นแหละ ตายเลยเมื่อกี้อ้าว ตอนต้นไม้ตายนะตัวที่ยิงมันอยู่ไหน ถือเวกเตอร์อยู่ว่ะกู มีระเบิดไหม ระเบิดกูมี5ลูกอ่ะปลาเลยนะกลุ่มปลา ไม่แน่ใจนอนอยู่ไหนนะ ไม่เห็น โอเค เห็นละ ใส่ก้าเหรอมึง ชื่อไม่อย่างกับบอทไอ้ที่เบโซน เนี่ยเล่นประมาณเนี้ยฆ่าไป5ตัวแรงโกได้กี่แต้มวะแล้วได้คำนวณแพทน่าจะน้อยกว่านี้สัก10แต้ม กูไม่เห็นแต้มกูไม่รวมไม่ทันได้39ถ้าแพทน่าจะได้ประมาณ29แต้ม